สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะครับ ก็บ่ได้มา update ฟาร์ม โดนเติบแล้วนะครับบ่ได้เข้ามา ได้ว่างแปสองอาทิตย์แล้วครับย้อน ภารกิจการงานเนาะช่วงนี้ก็ เศรษฐกิจก็เป็นจั่งซี้นะครับการค้าการขายก็ พอสิ ได้แหน่ก็ มีแนวต้องหยุดต้องเซาไป นะครับ เลี้ยงวัวก็ เป็นพอส่ำนี้นะครับ ก็เลย มื้อนี้ก็ถือโอกาสเข้ามาฟาร์มนะครับก็เลยเข้ามา update งัวให้พ่อแม่พี่น้อง เอ่อเบิ่งจักหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็นี่ครับหลังจากที่เป็น อ่า lumpy skin ลงนะครับก็ งัวแต่ละตัวก็เริ่มกลับมานะครับหายนะครับหายดีขึ้นนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ก็บ่มีใครอยู่บ่ได้มีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ ก็ทุกตัวก็ยัง อ่าฟื้นคืนนะครับสภาพนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่า แต่ละตัวก็มีทุกอาการครับอยู่นี่ นะครับ ตัวแรกนี่ ตัวนี้ครับ ที พี ที พี แปดสองนะครับตัวนี้ ก็คิดว่ามันสิบ่ยั่งพุ่นละครับนี่ หายใจปลาแล้วล่ะแต่ว่าก็ ฉีดยาแบบอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ดูแลแบบใกล้ชิดครับ จนซุมื้อนี้ก็ไข้ขึ้นมาแหน่หลายเติบแล้วครับแต่กี้นี่จน ทำใจบ่ได้พุ่นแล้วว่ามัน คือสิบ่ยั่งนะครับ แต่ว่าก็ นี่ครับ แผลก็เริ่มตกสะเก็ดไปนะครับเห็นสีม่วงสีหยังแหน่ก็ตามสภาพครับตรงนี้ นะครับ ก็ถือว่าเป็น งัวอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ ในฟาร์มเฮาก็ ถือว่า เป็น สายพันธุกรรมนะครับ ที่ก็ยังต้องพัฒนาไปอีกอยู่นะครับแต่ว่า โดยเฟรมนะครับ เฟรมงัวตัวนี้มันสวยอยู่แล้วครับมั่งตูดมั่งยังเนี่ยครับ หลังตรงเป๊ะนะครับลึกดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันก็หน้าฝนนะครับก็ อาจจะ นี่แหละครับเลอะเทอะแน่จักหน่อยหนึ่งก็บ่เป็นหยังนะครับสู่คอกก็ว่ากันไปนะครับเป็นคือกันนะครับ อ่าโดยสถานะนะครับ อ่า ที พี แปดสอง นะครับตัวนี้นะครับตอนนี้กำลังท้องนะครับ ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ อายุครรภ์ตอนนี้ก็ ประมาณนะครับประมาณสี่เดือนครับประมาณสี่เดือน เพราะว่า ตัวนี้ก็ นี่แหละครับ คิดว่าก็อยากจะเพิ่มกระดูกนะครับให้ให้ใหญ่กว่านี้นะครับความสูงของงัวตัวนี้นะครับ อ่า ราวราวเหล็กนะครับราวเหล็กตัวบนผมนี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเส้นนะครับก็ถือว่าก็อยู่ใน ใน ระยะของ บรามันนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เส้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าก็เป็นเยื่อนครับตัวนี้แต่ว่าอาการลงขาครับสังเกตบ้างนี่ครับ ขาบวมนะครับ จนแผลแตกหมดแล้วครับตัวนี้จังส่งขึ้นกลับขึ้นมานะครับ สถานะก็ท้องว่างอยู่ครับตอนนี้เพราะว่าว่างหันก็ยังบ่ทันให้ ขึ้นมาแล้วล่ะขึ้น ขึ้นแล้วรอบนึงแต่ว่าก็ปล่อยให้มัน หายก่อนครับจังสีผสมนะครับตัวนี้ นะครับ ถือว่าเป็นงัวเฟรมกลางๆครับเฟรมกลางๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับ โอ้มันอากาศดีครับท้องฟ้าแจ่มใส นะครับ อ่า รอดก็รอดเนาะพี่น้องเป็นยังดอกอ่า อุ๊บโอ้ มึงของแดงๆครับ แดงๆเนี่ยจักหน่อยอืม อ่าอันนี้นางเอกประจำฟาร์มครับ อ่า เอส เอส นะครับอันนี้เป็น เอส เอส สามเจ็ดสี่นะครับเป็น แมงงัวนะครับบามันแดงนะครับ เอ่อเราเพิ่นก็เป็นงัวน้ำเขานะครับ จากออสเตรเลียนะครับตัวนี้ก็ แบ่งมาจากทาง ฟาร์ม เอส เอส นะครับอยู่พุ่นละครับอยู่ ด่านขุนทดนะครับโคราช ก็ตอนนี้ก็สถานะนะครับท้องแล้วนะครับตัวนี้ ผสมมา เอ็กซิลิโคนแปดสองห้าไปนะครับเป็นแยกเพศนะครับตัวนี้ อายุครรภ์ก็ น่าจะสองเดือนสองเดือนกว่าแล้วนะครับ แต่ตัวนี้แปลกครับตัวนี้ว่าเป็นล่ำปีน้ำเขา นะครับ อาจจะมีเป็นคุยๆอยู่คือคือจัง สี เป็นแต่ว่าก็บ่บ่แสดงอาการครับตัวนี้บ่มี เป็นน้ำเขานะครับ นะครับ เป็นวัวที่ มี สีเม็ดสีที่สวยงามนะครับ กระดูกง่ายครับตัวนี้ แข้งขานี่ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หางยาวนะครับ โลกดินนะครับ หลังเนี่ยครับข้างหลัง นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบครับ หมดไปสามหลอดครับตัวนี้ นะครับหลอดที่สามติดนะครับ สิ่งสำคัญก็คือการ นี่แหละครับจับ การ จับสัตว์งัวนะครับว่าชั่วโมงการขึ้นเขานี่ มันอยู่ในระยะที่เท่าใดนะครับ ตัวนี้นี่ผสมตั้งแต่ คุณละครับ สิบ สองชั่วโมงสิบแปดชั่วโมงนะครับ จนสุดท้ายนะครับอยู่ที่ระยะยี่สิบสี่ชั่วโมงครับจังสิติด ผสมสามเที่ยครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่มัน ยืนนิ่งนะครับ นะครับ เอส เอส นะครับแบรนด์นี้มั่นใจได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูในกลุ่มของ ลูกงัวนะครับโอ้ หลอดก็หลอดครับมันนี่ ก็ได้ให้ให้กันมึง อันนี้น้องดีน่าครับ น้องดีน่าดีน่าง่าดำ นะครับ อายุตอนนี้น่าจะอายุ เข้าเดือนที่แปดครับ แปดถึงเก้าเนี่ยแหละครับประมาณนี้ นะครับ เป็นลูกของอ่า เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับตัวนี้ ลูก เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับ สังเกตครับมีความยาวครับหัวตัวนี้ ความยาวที่สวยงามนะครับ นะ แม่ก็คือตัว เอ่อที่ผมทายไปสองตัวว่างหันนี่แหละครับมันมีตัวหนึ่งตัว ที่ว่า ขา บวมนั่นแหละครับตัวนั้นแหละแม่เขา นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นคือกันครับตัวนี้ลงขา มั่งครับ ผู้ใดมักขาใหญ่ๆนี่ <laughs> ตัวนี้ครับแต่ว่าใหญ่ขางเดียว ซื้อโกโก้ครับเนี่ย เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับตัวนี้ สายแม่ก็เป็น นี่แหละครับวินเชสเตอร์นะครับ สายพ่อเป็น ซี วาย กับแมนโซนะครับ นะครับ ล่องเมืองนะครับ ว่าตัวนี้เขาอายุหนึ่งขวบนะครับสิบสองเดือนพอดีนะครับ ผู้ใดอยากได้ ไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับก็ ทักมาได้ครับตัวนี้ก็ยังบ่ทันติดจองนะครับ จะน้องดีน่านี่ ต้องรอก่อนครับรอรอ ติดจองแล้วนะครับน้องดีน่านี่รอทางปศุสัตว์เขา เปิดให้เคลื่อนย้ายสัตว์ได้นะครับก็จังสี น้องเขาสีย้ายไปอยู่ พุ่นละครับ หนองบัวลำภูนะครับ นะครับ อันนี้คือกลุ่มลูกวัวนะครับ อันนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ย มักหยอก มักหยอก เดี๋ยว <laughs> เมืองครับนี่ น้ำกลนมา อ่า มึง สิไปพี่แม่น สิไปบ่ได้ โอ้ย นะครับ มาครับ เห็นใหม่เก่านี่บ่ได้ดอก ซุ่มมันนี่ ยางน้ำกลนเอารถนะครับ นี่นะครับ สีสันจัดจ้านนะครับ คู่ฝูงใดครับตัวนี้ ครับ ขออนุญาตลวกอีกคือเก่าแฟบ นะครับ ฟึบ นี่มาดูของบดโบดครับ อันนี้ก็ ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สถานะท้องคือกันครับ อันนี้ สถานะท้องนะครับ โอ้ ขวกหน่อยหงวดตัวซ้ำใดเนาะ เมืองกันครับ อันนี้แบบบดลึกๆบดหนักๆเลยครับ เลยมัก นะครับ อันนี้ก็ท้องคือกันนะครับ ตัวนี้ ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไปคือกันครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะท้องอยู่ประมาณที่สามเดือนแล้วล่ะครับ ตัวนี้ เป็นวัวบดนะครับ บดลึกๆนะครับ ลึกแห้ง หูนี่ดำปื้อหมดแล้วครับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นวัวที่มี มีลำตัวยาวครับตัวนี้นะครับ เป็นวัวสดอยู่ ยังมี โอกาสที่จะ ขยายบอดี้ได้อีก อีก อีกหลายอยู่ครับตอนนี้ ฝนตกครับ เลยบ่เอาออกคอกวันนี้ เลยถือโอกาสไว้อยู่ในนี้ละ นะครับ บ่มีผู้ใดจับให้ครับ กล้องจับเอง อ่า อันนี้ก็เป็น เจ้าเก่งนะครับ อันนี้ เป็นงัวผูตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้งามครับสำหรับคนที่มัก สาย เอส เค ห้าสองศูนย์ นะครับ นี่ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ ครับ นี่แหละ เป็นจังใดเมื่อเอา นี่ครับ เนื้อตูด เบเบะครับ เนื้อตูดเบเบะ นะครับ <laughs> ผมจะเจาะใส่ห่วงไปครับ เริ่มรู้สึกว่านิสัยจะดีขึ้นนะครับ จากที่แรกว่าใส่ห่วงดัง โอ้ย เปรี้ยวขนาดนะครับ จัดท่าได้ครับ ท่าได้ ว่าอยู่นี่ผ่านการฝึกมาหมดแล้วนะครับ โอ้ เสียงเลยจนหล่นกล้องพี่น้อง <laughs> หล่นกล้อง นะครับ เอา หล่นกล้องครับ เข้าไปก็มานอนเนี่ยครับเพิ่นนี่มักจังซั่น <laughs> มักสำบายแฮงนะครับ ตัวนี้ก็สิเข้าสองปีแล้วล่ะครับ อ่ะเห็นบ่ว่า เอาไปเขามานอนวันนี้แหมโอ้ยยังเหลือมันสิไปสนามประกวดมันเขาได้ <laughs> เม็ดสีนะครับ อ่า นี่ครับ คุณสมบัติงัวบดนะครับ ขอบตาดำนะครับ ขอบหูดำนะครับ ขาดำนะครับ ขอบขาดำ ไข่กระดำนะครับพี่น้อง นี่ไข่ดำ อ่า เดี๋ยวมักอยากได้ไปเป็นพอพันธุ์นะครับ คุ้มฝูง บอกเลยนะครับ ตัวนี้ ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ นะครับ อายุประมาณเกือบสองปีแล้วล่ะครับ ออกมาอย่างสี่พ่อเดี๋ยวให้พี่น้องได้เมืองนะ อ่าครับ นี่ครับ โอเค อาการจำแย่ก็มูนะครับ <laughs> นี่แหละครับ บักเลี้ยงหน่อยผม ลูก วาย แซด นะครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก นะครับ โอ้ยรอดมาสุดคอกรอดเป็นไงครับ เม็ดสี <laughs> นี่แม่ครับ ขาวแบบว่าบ่มีโบสอย่างเลยนะครับ แต่ว่าจ่ายลูกมานี่ อัศจรรย์ครับ อัศจรรย์เรื่องเม็ดสีนะครับ ก็นี่ครับ จากอาการ lumpy skin ครับ ตัวสุดท้ายของคอก ที่ว่าอาการหนัก ตอนนี้ก็คือสิดีขึ้นแล้วล่ะครับ ตอนนี้บ่มีไข้นะครับ กินอาหารปกตินะครับ ก็แค่รอให้พวกเป็นตุ่มพวกนี้นะครับ ให้ตกสะเก็ดนะครับ ตกสะเก็ดก็ขึ้นสภาพนะครับ ก็ นี่แหละครับ ลูกทศพลนะครับ ลูกทศพลนะครับลายบีดอันนั้นก็ลายบีดก็เป็นวินเชสเตอร์คือกันนะครับเพราะว่า สายพอก็เป็นวินนะครับสายแม่ก็ ติดสโมกกิ้งกันนะครับก็เป็นวินคือกันนะครับ ลูกออกมาบ้างครับ อัศจรรย์ครับ นี่ตัวผู้ครับ อันนี้ก็ ติดจองด้วยกันนะครับติดจองไปแล้วนะครับ ติดจองไปแล้วนะครับ ติดจองก็ นี่แหละครับ ทีมงานเดียวกันนี่แหละครับเพิ่นอยากได้ไปคุ้มฝูงอยู่หัน แต่ว่าก็ สบายครับงัวตัวนี้ เบิ่งเรื่องเม็ดสีครับนี่ ติดโบสถ์นำ ไม่ต้องห่วงเลย แต่ว่านี่ครับ โอ้ เจ็บ เจ็บหนักเจ็บหนัก แต่ผ่านจุดนั้นมาแล้วไม่เป็นไรนะครับ สู้กันไหมนะครับ อ่าอันนี้แม่เขาครับเนี่ย เห็นจังสี่ครับจ่ายลูก พอแบบนี้นี่ บ่จำเป็นบ่ต้องขายเลยครับกันเกษตรกรมีแบบนี้นะครับ ลูกน้อยลูกน้อยลูกน้อย น้อยเออ นี่ นี่ละ จ่ายพันธุกรรมพอดีๆนี่ครับ จ่ายพันธุกรรมพ่อพันธุกรรมพ่อดีๆนะครับ ส่งลูกนะครับ เก็บไปเลยคันนี้แบบนี้ครับตัวสองตัวสามมากก็คือเก่าครับ ลูกงามคือเก่านะครับ นี่ครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ก็สถานะท้องคือกันนะครับตอนนี้ ท้องซูเปอร์เอ็กอยู่สามเดือนนะครับตอนนี้ มาเมือง อันนี้ทศพลนะครับเดี๋ยวถามเมืองซูเปอร์เอ็กสิเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าก็นี่แหละครับหมานงัวผูครับปีนี้ <laughs> งัวแม่นี่โอ้ย ก็เลยต้องจำเป็นต้องใส่น้ำเชื้อแยกเพศครับ มันมี เกษตรกรเข้าถึงกับคัน มีก็แนะนำให้ใส่ไปเลยนะครับเรายังบ่ได้เสียเวลาคันเราสิเฮ็ดงัว ต้นน้ำนะครับ นะครับ ก็ มื้อนี้ก็ขออนุญาตนะครับ update ส่ำนี้ก่อนนะครับ มื้อหน้า นะครับคัน ฝนส่ง บ่ตกแล้วบ่ครึ้มแล้วก็สิพา ออกไปโซนพุ่นละครับ อ่าโซนโชว์รูมพุ่นละครับเดี๋ยวจั่งสิให้เบิ่ง ภาพบรรยากาศกลางแปลงหญ้านะครับ มันสิเป็นจั่งใดเบิ่งในคอกก็สิโตจั่งซี้ล่ะครับโตบ่ค่อย ใหญ่ปานใดนะครับ แต่อยาก ผู้ใดอยากอยากมาแวะเยี่ยมช่วงนี้ก็ เนาะรบกวนก็ป้องกันเจ้าของนะครับใส่หน้ากากอนามัยนะครับอยู่ทางผีมีดอกแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ <laughs> นะครับ มีตั้งชนิดล้างกับชนิด ดื่มนะครับ <laughs> สนใจก็ ทักมาได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ